เดี๋ยวมินจะเดินเข้าไปข้างในให้ดูนะคะ เห็นชัดอยู่นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินจะมารีวิวไฟฉาย Olight Seeker โฟร์ Mini ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นหนึ่งในตระกูล Seeker ตัวเล็กไซส์มินิที่มีความยาวแค่ สามจุดสี่สาม นิ้วเท่านั้นเอง ให้ไฟมา สอง แบบค่ะ แสงขาวแล้วก็แสง ยู วี และให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย lumens เลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันที่ราคาก่อนเลยค่ะ Olight Seeker โฟร์ Mini สีดำเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดซื้อเป็นชุดสุดคุ้มราคาก็จะลดเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ และทาง Olight นะคะ เขาจะแจกไฟฉาย ไอ ทรี อี อี โอ เอส สีดำให้กับสมาชิกใหม่ที่ล็อกอินเข้าระบบฟรีด้วยนะคะ คนละ หนึ่ง ชิ้นค่ะ สำหรับสมาชิกเก่านะคะ ที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบรับไฟฉาย ไอ ทรี อี สีใหม่ฟรีเลยค่ะ คนละ หนึ่ง ชิ้น โปรโมชั่นสำหรับสมาชิกระดับเงินนะคะ สามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนค่ะ เวลา สองทุ่ม สมาชิกทั่วไปนะคะ จะเริ่มวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ เวลา สองทุ่ม สิ้นสุดโปรนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา แปดโมงเช้า แต่ว่าถ้าสำหรับใครนะคะ ที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ไม่ทันช่วงโปรโมชั่นค่ะ เหมือนเดิมเลย สามารถใส่รหัสส่วนลด Minky นะคะ เพื่อรับส่วนลดพิเศษ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ รายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ย มิงลงไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ Olight Seeker โฟร์ Mini นะคะ จะถูกแพ็คมาในกล่องนี้ค่ะ ตัวกล่องเนี่ยไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเขียนมาด้วยว่าไฟแสงขาวและแสง ยู วี ด้านข้างเนี่ยก็จะมีระบุไว้ค่ะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแสง cool white นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีให้เลือกสองแบบนะคะ มีแสง cool white ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย เคลวิน กับแสง Natural White ค่ะ สี่พัน ถึง ห้าพัน เคลวิน ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะอุปกรณ์ด้านในกล่องก็จะมีคู่มือ สอง แผ่นค่ะ มีภาษาไทยทั้ง สอง แผ่นเลยนะคะ มีสาย เอ็ม ซี ซี หนึ่ง แอมป์มาให้ หนึ่ง เส้น แล้วก็มีสาย lanyard มาให้อีก หนึ่ง เส้นค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือตัวไฟฉายค่ะ ตัว Olight Seeker โฟร์ Mini ตัวนี้ มินิสมชื่อเลยนะคะ ตัวเล็กเท่าฝ่ามือเลย เทียบกับมือมิ้งนะก็ไซส์แค่นี้เองค่ะ ตัวไฟฉายนะคะ ยาวแค่ แปดสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ หรือแค่ สามจุดสี่สาม นิ้วเองค่ะ ทำให้พกพาง่าย จะพกไปไหนมาไหนก็สบายค่ะ น้ำหนักเนี่ยก็ไม่มากนะ น้ำหนักเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัมเท่านั้นเองค่ะมีการออกแบบตรงบริเวณตัว body นะคะ ให้มีความโค้งมนเข้ากับสรีระมือของเราด้วยค่ะ ทำให้จับถนัดมือไม่ลื่นหลุดมือง่ายๆ เวลาจับเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ มิงว่านะคะไซส์ตัวนี้เนี่ยน่ารักมากเลยนะ พกพาก็ง่าย ถือว่าเป็นไฟฉาย EDC ที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ มีพิมพ์ชื่อรุ่นตรงนี้เป็นสีขาวค่ะ ตัวสวิตช์เนี่ยเป็นโลหะสีน้ำเงิน สีเหมือนกับตรงหัว bezel นะคะทำให้มีความทนทานต่อการสึกหรอมากขึ้นด้วย และบริเวณหัว bezel นะคะ ก็มีการออกแบบให้มีรอยหยักเล็กๆ ไว้ใช้ทุบสิ่งของหรือว่าป้องกันตัวได้ด้วยค่ะ มีการออกแบบร่องระบายความร้อนบริเวณนี้ด้วยนะคะตัว body เนี่ยทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยค่ะ แล้วก็เคลือบ anodize สีดำ สามารถใส่สาย lanyard ได้นะคะ แล้วก็จะมีคลิปหนีบสองทางสีดำมาให้ค่ะ เป็น stainless steel นะ และกันน้ำได้ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ค่ะ กันกระแทกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร ตัวแบตนะคะจะอยู่ด้านในค่ะ ก่อนใช้ก็อย่าลืมเอาแผ่นแปะขั้วแบตออกก่อนนะคะ ตัวแบตนะเขาใช้แบตลิเธียมไอออนรหัส หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ สามจุดหก โวลต์ ความจุแบตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ใช้เวลาในการชาร์จนะคะ ก็แค่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ เวลาชาร์จก็แปะแค่หัวแม่เหล็ก เอ็ม ซี ซี เข้าไปตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีไฟบอกสถานะการชาร์จด้วยนะคะ ถ้าสีแดงเนี่ยก็หมายถึงแบตยังไม่เต็มค่ะ แต่ถ้าเกิดขึ้นสีเขียวนะคะ ก็คือแบตเต็มแล้ว ตัว Seeker โฟร์ Mini นะคะเขาให้ แอล อี ดี มา สาม แอล อี ดี ค่ะ มีแสงขาว สอง แอล อี ดี แล้วก็มีแสง ยู วี หนึ่ง แอล อี ดี ค่ะ มีไฟสถานะบอกระดับแบตเตอรี่ตรงกลางของสวิตช์ด้วยค่ะ จะบอกระดับแบตตามสีของไฟเลยนะ ไฟสีเขียวเนี่ยก็จะเหลือแบตมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สีส้มนะคะ แบตก็จะเหลือ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงเนี่ยก็จะเหลือแบตแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ถ้าขึ้นสีแดงกระพริบเนี่ยก็เหลือต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนะนำว่าควรรีบชาร์จนะคะ วิธีการใช้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยค่ะกดสวิตช์เนี่ยก็เปิดปิดไฟฉาย เลือกแสงก็กดสวิตช์ค้างไว้ค่ะ แสงเนี่ยจะวน low medium high ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ากด double click ตอนไฟฉายอยู่ในสถานะเปิดนะคะ เขาจะเป็นแสงเทอร์โบค่ะ ถ้ากด double click ตอนไฟฉายปิดเนี่ยจะไม่เป็นเทอร์โบนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นแสง ยู วี ค่ะ จะเปิดแสงเทอร์โบได้นะคะ ต้องให้ไฟฉายอยู่ในสถานะเปิดก่อนนะ แบบนี้ค่ะ สำหรับแสง moon นะคะ ก็ให้ไฟฉายเนี่ยอยู่ในสถานะที่ปิดก่อนนะ แล้วก็กดสวิตช์ไฟฉายค้างเอาไว้ค่ะ จนไฟติดขึ้นมา ก็จะได้แสง moon ค่ะ ส่วนแสง strobe นะคะ ก็กด สาม ครั้งติดกันแบบนี้เลยค่ะ เราอ่ะก็จะได้แสง strobe แล้วค่ะ ใช้ง่ายไหมคะ มี memory จำค่าแสงด้วยนะคะ แต่ว่าได้แค่แสง moon low medium และ high นะ ถ้าเราปิดที่ low เนี่ย เปิดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็น low ค่ะ ถ้าเราปิดที่ high เปิดขึ้นมาใหม่ เขาก็จะเป็น high มาดูกันที่พารามิเตอร์ของแสงกันค่ะ แสง moon เนี่ยจะสว่างแค่ สอง ลูเมนส์นะคะ สว่างได้นาน สิบสอง วัน ส่องได้ไกล สี่ เมตร ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางเนี่ยเขาอยู่ที่ สี่ แคนเดลาค่ะ แสง low นะคะจะสว่าง สิบห้า ลูเมนส์ค่ะ สว่างได้นาน สามสิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาที ส่องได้ไกล สิบสี่ เมตร ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า แคนเดลาค่ะ แสง medium สว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนส์ค่ะ สว่างได้นาน ห้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ส่องได้ไกล สามสิบแปด เมตร ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แคนเดลาค่ะ สำหรับแสง high นะคะ จะสว่างที่ หกร้อย ลูเมนส์ค่ะ สว่างได้นาน ห้าสิบ นาที แต่ว่าเขาจะ drop แสงเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ lumens นะคะ ได้อีก ยี่สิบห้า นาที ส่องได้ไกล แปดสิบห้า เมตร ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ แคนเดลาค่ะ มาดูกันที่เทอร์โบค่ะ จะสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย lumens นะคะ สว่างได้นาน สาม นาที และเขาเนี่ยจะ drop แสงลงเหลือ หกร้อย lumens ค่ะ ได้นานถึง สี่สิบเอ็ด นาทีเลยนะ และเขาจะ drop แสงลงอีกนะคะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ lumens ค่ะ ได้นาน ยี่สิบห้า นาที ส่องได้ไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อย แคนเดลาค่ะ ส่วนแสง ยู วี Light นะคะ จะมีความยาวคลื่นแสงอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า นาโนเมตรค่ะ และแสง ยู วี เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิวัตต์ค่ะ สามารถ run time ได้นานมากเลยนะ ถึง เก้าสิบห้า นาทีค่ะ แสง ยู วี เนี่ย เราอะเอาไว้ส่องฝุ่นส่องความสกปรกได้นะคะ ไว้ตรวจธนบัตรด้วยว่าจริงหรือปลอมก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดส่องไปที่วัตถุที่สามารถดูดแสงได้นะ เขาก็จะสว่างชัดเจนเลยค่ะ หรือจะส่องเอ่อชิงช่องหมาชิงช่องแมวก็ได้นะคะ เวลาเราส่องเจอคราบสกปรกเนี่ย เขาก็จะสว่างขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ สามารถล็อกปุ่มกดได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ให้ไฟฉายเนี่ยเขาอยู่ในสถานะที่ปิดก่อนนะ แล้วก็กดสวิตช์ค้างเอาไว้ค่ะ จนไฟติดขึ้นมาแล้วก็ดับลงไป แค่นี้เนี่ยเราก็ล็อกปุ่มกดได้แล้ว เวลาล็อกปุ่มกดนะคะ เวลาเรากดสวิตช์เนี่ยเขาจะขึ้นสีแดงแบบนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการจะออกจากล็อกปุ่มกดเนี่ยก็แค่กดสวิตช์ค้างเอาไว้ จนไฟติดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะ โดยให้ไฟฉายเนี่ยอยู่ในสถานะที่เปิดก่อนนะคะ กดที่สวิตช์สองครั้งค่ะ โดยกดครั้งที่สองเนี่ยให้กดสวิตช์ค้างเอาไว้ ไฟจะกระพริบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ กระพริบหนึ่งครั้งเนี่ยหมายถึงตั้งเวลาปิดไว้สามนาที ถ้าทำซ้ำอีกครั้งนะคะ ไฟจะกระพริบสองครั้งค่ะ หมายความว่าตั้งเวลาปิดไว้ที่ เก้า นาที วิธีใช้คร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้เองค่ะ สำหรับตัวมิงนะตัว Seeker โฟร์ Mini เนี่ยถือว่าเป็นไฟฉายที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็น่าพกพาด้วยค่ะ เพราะเขาเนี่ยให้แสงสว่างมาพอสมควรเลย ขนาดก็เล็กตะมุตะมิน่ารักมากนะคะ สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ งานซ่อมแซมเข้าป่าตั้งแคมป์ปีนเขาได้หมดเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าพกพาง่ายด้วย พกติดกระเป๋าไปเที่ยวได้สบายเลย แถมทนน้ำด้วย ทั้งกันน้ำกันกระแทกมีสองแสงให้เลือกด้วยค่ะ ตัวเดียวเนี่ยคุ้มเลยนะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ มิ้งใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้ว มาค่ะ เราไปลองแสงนอกสถานที่กันว่าเขาว่าทำได้ดีขนาดไหน มาค่ะ เรามาลองไฟฉายตัวจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะให้แสงเป็นยังไงบ้างนะคะ ในแต่ละโหมดไปค่ะ เทอร์โบค่ะ อันนี้เป็นแสงเทอร์โบนะคะ หนึ่งพันสองร้อย lumens นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เข้าไปลึกมากนักนะคะ แต่แสงกระจายออกอยู่นะ ใช้ได้เลยนะสำหรับไฟฉายที่ตัวเล็กมากๆขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะเดินเข้าไปข้างในให้ดูนะคะ เห็นชัดอยู่นะ เห็นวัตถุตรงหน้าชัดเจนอยู่นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะให้ดูรายละเอียดต้นไม้นะ โอ้ เห็นทุกกิ่งเลยนะคะ ชัดด้วย แสงโลค่ะ แสงโลนะคะจะให้ความสว่างประมาณนี้นะคะ เอ่อ มิ้งโฟกัสไปที่ต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางของมิ้งนะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะเห็นได้ไม่ชัดเจนมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดวัตถุที่ถ้าเกิดเราส่องมาใกล้ๆนะคะ ที่ใกล้ตัวเราอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นชัดเจนอยู่ค่ะ ต่อมามีเดียมนะคะ โอ้ มีเดียมต่างจากโลเยอะเหมือนกันนะ เห็นชัดเลยค่ะ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมิ้งจะลองหมุนไปทางขวาให้ดูนะคะ สำหรับแสงมีเดียมนะ แสงไฮค่ะ นี่แสงไฮนะคะ แสงไฮทำได้ดีนะ เจ้าตัวจิ๋วตัวนี้นะคะ มิ้งขอเรียกเขาว่าตัวจิ๋วนะคะ เพราะว่าเขาจิ๋วจริงๆค่ะ จิ๋วแต่ว่าแบบแสงไม่ได้แบบกิ๊กก๊อกนะคะ แสงเขาทำมาโอเคมากนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เห็นชัดหมดเลยนะ เดี๋ยวมิ้งจะลองส่องขึ้นต้นไม้ให้ดูนะคะ รายละเอียดต้นไม้ใกล้ๆตรงด้านขวามือของมิ้งตรงนี้นะ เห็นทุกอย่างชัดเจนนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวมิ้นจะส่องไปตรงกลาง แล้วก็จะเปรียบเทียบแสงไฮกับแสงเทอร์โบให้ดูนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในแสงไฮอยู่นะ แล้วมิ้นจะเปลี่ยนเป็นเทอร์โบนะคะ นี่คือเทอร์โบเขานะคะ แสงกระจายเยอะมากนะ แสงกว้างออก แล้วก็เห็นชัดค่ะ เห็นชัดตั้งแต่พื้นที่ด้านหน้านะ ไปจนต้นไม้ด้านหน้าเลยนะคะ รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราไป strobe กันค่ะ แสงมูนค่ะ แสงมูนนะคะ จะให้ความสว่างอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเราส่องพื้นที่ใกล้ๆนะคะ ก็เห็นรายละเอียดอยู่ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูโหมด ยู วี Light ของเขากันบ้างนะคะ ถ้าเกิดเรามาลองนอกสถานที่เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ